เกิดอะไรขึ้น เชียร์ ฑิฆัมพรอันฟอลโล่แฟนหนุ่มไฮโซบิ๊ก ลือเลิกเงียบ หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับนางเอกสาวเชียร์ ฑิฆัมพร ที่ปัจจุบันได้ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ นอกเหนือจากงานเบื้องหน้า ตอนนี้เชียร์ ฑิฆัมพรก็ได้หันไปทำเบื้องหลังและผู้จัดละครด้วย และเป็นที่ทราบกันเป็นอย่างดีค่ะว่าตอนนี้เชียร์ ฑิฆัมพรก็กำลังคบหาดูใจกันกับไฮโซบิ๊ก ธนพล และหลายๆคนนะคะก็รอลุ้นให้คู่นี้เข้าพิธีวิวาห์กันไวๆ เพราะว่าเป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะ แต่ทว่าค่ะทำเอาชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อนางเอกดังอย่างเชียร์ ฑิฆัมพรได้อันฟอลโล่แฟนหนุ่มไฮโซบิ๊ก โดยก่อนหน้านี้นะคะทางเพจเจ๊มอย108ก็ได้ออกมาโพสต์ว่า มีคู่รักมาดเท่เขาอันฟอลโล่กันอีกคู่แล้วนะ เนี่ยจะมีคู่รักเลิกเงียบกันอีกแล้วหรอและล่าสุดค่ะทางข่าวบันเทิงช่อง 8 ก็ได้ออกมาเฉลยแล้วว่า คู่รักมาดเท่นั่นก็คือ คู่ของเชียร์ ฑิฆัมพรและไฮโซบิ๊ก ที่ตอนนี้เธอนั้นได้อันฟอลโล่ฝ่ายชายไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ทางด้านฝ่ายชายนั้นยังได้ฟอลโล่อยู่นั่นเองค่ะ งานนี้เรื่องราวจริงเท็จจะเป็นอย่างไร ก็ต้องรอให้เจ้าตัวนั้นออกมาชี้แจงจะดีกว่าค่ะ